สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ e-office ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด หรือสพมแปด ราชบุรี กาญจนบุรี วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานการรับส่งเอกสารทางราชการ หรือ e-office ซึ่งในการรับส่งเอกสารทางราชการ ระหว่างสพมแปด ถึงโรงเรียนและโรงเรียนถึงโรงเรียนด้วยกันนะครับ ในการใช้งานนะครับ ท่านสามารถใช้งานได้โดยการเปิดไปที่โปรแกรม Internet Explorer นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม Internet Explorer มาแล้วนะครับ เข้าใช้งานได้ที่นะครับ เอช ที ที พี นะครับ e-office นะครับ เพราะเป็น Subdomain Name นะครับ e-office dot s p m แปด dot net นะครับเมื่อท่านเข้ามานะครับ ก็จะได้พบกับหน้าตาของระบบ e-office นะครับ ซึ่งเป็น Domain Name นะครับ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.ประทีปจำปาศรีนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยกระเจ้าพิทยาคม ในการเปิดใช้งานระบบและพัฒนาระบบด้วยกันนะครับ ส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมนะครับ ผมจะขอแนะนำเรื่องของการเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งทุกโรงเรียนนะครับอาจารย์หลายท่านเอ๊ะทำไมมันยากนะครับ ซึ่งท่านสามารถเข้าใช้งานนะครับ username password นะครับ โดยการมาคลิกดูรหัสก่อนนะครับ ของโรงเรียนต่างๆนะครับ จะอยู่ในหนังสือนะครับ ประชาสัมพันธ์ของเขตนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบนะครับ กับเอกสารนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะครับ กลุ่มงานโรงเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับ ก็มาดูได้นะครับว่าโรงเรียนของเรา หมายเลขนะครับ จะเป็นหมายเลขของหนังสือราชการแต่ละโรงเรียนนะครับ ตามด้วยรหัสผ่านเหมือนกันหมดนะครับ เลขหนึ่งสี่ตัวนะครับ เมื่อท่านเข้าไปแล้วก็สามารถไปเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ แต่ขอแนะนำนะครับ หมายเลขชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับ อย่าไปเปลี่ยนนะครับ อ่า สมมุติโรงเรียนของผมนะครับ โรงเรียนห้วยกระเจ้าพิทยาคมนะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้งานจะเป็น ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด ดอท ห้า ห้า นะครับ username ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สี่ ตัวนะครับ จากนั้นก็นำหมายเลขตรงนี้มากรอกนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด ดอท ห้า ห้า นะครับ รหัสผ่านนะครับ หนึ่ง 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 นะครับ ก็สามารถเข้าไปแก้ไขกันได้นะครับ เข้าสู่ระบบ ก็จะปรากฏนะครับ หนังสือที่เข้ามาแต่ละครั้งนะครับ อันนี้คือหนังสือทางราชการที่เข้ามา รายละเอียดนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลฝั่งซ้ายมือชื่อผู้ใช้งาน ครับสามารถเข้าไป แก้ไขรายละเอียดได้ แต่ขอแนะนำชื่อผู้ใช้งานนะครับ ให้เป็นเลขหมาย เลขที่หนังสือนะครับ อย่าไปแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดแก้ไขรายละเอียดนะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกอีเมลเบอร์โทรติดต่อนะครับ แล้วก็ตกลงบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับต้องกรอกอีเมลด้วยนะครับ ผมจะยกเลิกไปก่อน ในส่วนของรูปภาพนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ แก้ไขรูปภาพ แล้วก็เบ้ารูปภาพเข้ามานะครับ ผมก็ขอยกเลิกไปก่อนนะครับ ผมจะมาพูดถึงการรับหนังสือนะครับ หนังสือทางราชการนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ หนังสือเข้า นะครับ อันนี้ก็คือหนังสือที่เข้ามานะครับ จะมาจากที่ใดนะครับ ไม่ดูมาจากกลุ่มหรือจากโรงเรียนถึงโรงเรียนนะครับ ในการรับหนังสือนะครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับ ก็คือจะต้องลงทะเบียนรับนะครับ จะแสดงวันที่ต่างๆนะครับ จะต้องลงทะเบียนรับก่อนนะครับ ท่านสามารถรับหนังสือได้จากเมนูนะครับ หนังสือเข้านะครับ แล้วก็มาคลิกที่เลขนะครับ เลขหนังสือเข้า ครับ ก็จะปรากฏวันที่ส่งมาแต่ไหนนะครับ เรื่องต่างๆ ตอนแรกนะครับ จะยังไม่สามารถลงทะเบียนนะครับ จะไม่สามารถดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้ได้นะครับ เป็นไฟล์หนังสือ แต่ถ้าลงทะเบียนตอบรับเมื่อไหร่นะครับ จะสามารถ ดาวน์โหลดหนังสือมาอ่านได้นะครับ โดยการคลิกด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มลงทะเบียนนะครับ นี่นะครับ ลงทะเบียนรับหนังสือนะครับ ก็คลิก ครับ ระบบจะทำการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนหนังสือเรียบร้อยนะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ข้อมูลไฟล์รายละเอียดนะสถานะนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วลองดาวน์โหลดดูนะครับ ไฟล์เอกสารหนังสือทางราชการ นะครับ